สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับรายการของกิ๋นบ้านเฮาเช่นเคยนะครับ วันนี้เฮาก็จะมาทำเมนูจากปูนาเช่นเคยนะครับ อันนี้ก็จะเป๋นความเดิมจากต๋อนตี้แล้วนะครับ อันนี้แม่ผมก็ก่ำลังเอาหำนะครับ กับอี่ปิ๊นะครับ ของปูออกนะครับ นี่ครับ ขั้นตอนนี้นะครับ เฮาก็จะเอาออกหมดทุกตั๋วเลยนะครับ ตึงปู้ตึงเมียนะครับ เอาออกหมดเลยนะครับ นะครับ เพื่อบ่ให้เป๋นก๋านเสียเวลานะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาทำเมนูอ่อมปูหรือว่ามอบปูนานั่นเองนะครับ บ้านผมฮ้องว่ามอบปูนานะครับ นะครับ เครื่องเคียงของเฮา พริกแกงของเฮานะครับ ก็เตรียมไว้แล้วนะครับผม ในก๋านทำเมนูนี้นะครับ ก็คือนี่ครับ พริกแกงของเฮามีเยอะครับ พริกแห้งนะครับ ตะไคร้ หอมแดง กระเทียม แล้วก็เกลือนะครับผม บ่มีอย่างเยอะครับ พริกแกงทั่วไปนะครับ อันนี้ก็จะเป๋นผักชีลาวนะครับผมทุกท่าน ก็ไข่ไก่นะครับ แล้วก็ปูตี้เฮาแกะไว้แล้วนะครับทุกท่าน
อีกหนึ่งอย่างนะครับผม ตี้เฮาขาดบ่ได้เลยนะครับ ก็คือข้าวคั่วนะครับทุกท่าน มันจะเยียะหื้อแก๋งของเฮาข้น แล้วก็มีกลิ่นหอมมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ
สำหรับขั้นตอนแรกนะครับ เฮาก็จะเอาปูนาของเฮาตี้แกะไว้ทั้งหมดนะครับ เอาไปต๋ำนะครับทุกท่าน ต๋ำหื้อละเอียดเลยนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับผม ทุกท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมผมถึงเอามาต๋ำนะครับ ทั้งตี้แกะเป๋นตั๋วแล้ว เฮาแก๋งเป๋นตั๋วบ่ได้กา เออ ได้เหมือนกั๋นนะครับผม แต่ว่านะครับ เฮาทำแบบนี้นะครับ เฮาจะได้เนื้อปูตี้เยอะนะครับ ทุกท่านดูนะครับ นี่ครับ สีน้ำตาลนี่คือเนื้อของปูนานะครับ ตี้เฮาต๋ำไปสักครู่นะครับทุกท่าน เดี๋ยวเฮาก็จะเอาไปกรองแล้วก็กั้นเอาน้ำนั่นเองนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับก็คือ นี่ครับ เอาใส่กระชอนนะครับ แล้วก็น้ำเปล่า น้ำสะอาดนะครับ เทลงไปนะครับ หลังจากตี้เฮาใส่น้ำเปล่าลงไปแล้วนะครับ เฮาก็จะเอามือกั้นๆๆ นะครับ แตวๆๆ นะครับ เพื่อตี้จะเอาเนื้อปูออกมาหื้อได้เยอะตี้สุดนั่นเองนะครับ ส่วนของกระดองนะครับ หรือกากของปูนาตี้เหลือนะครับ เฮาก็จะไปต๋ำแหมรอบนึ่งครับ เพื่อตี้จะมากั้นเอาเนื้อหื้อได้มากตี้สุดนั่นเองนะครับ เอาละครับผม ต๋อนนี้เฮาก็ได้เนื้อปูนามาแล้วนะครับ อันนี้บ่ใจ้ดินนะครับทุกท่าน หลังจากนั้นนะครับ เพื่อบ่ให้เป๋นก๋านเสียเวลา เฮาก็มาต๋ำพริกแกงของเฮาเลยนะครับ ได้พริกแกงเสร็จแล้วนะครับ เฮาก็ไปตั้งเต๋านะครับทุกท่าน ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยนะครับ ใส่พริกแกงลงไปผัดนะครับ เอาไปคั่วหื้อมันหอมเลยนะครับทุกท่าน เมื่อกลิ่นหอมนะครับ เตะจมูกแล้ว เฮาก็ใส่น้ำปูนาลงไปเลยนะครับทุกท่าน นี่ครับ หันก่อครับ อันนี้บ่ากองโดนความฮ้อนนะครับผม เนื้อของปูนาก็เริ่มจับตั๋วเป๋นก้อนแล้วครับทุกท่าน หลังจากนั้นนะครับ เฮาก็จะปรุงรสด้วยผงชูรสนิดหน่อยนะครับทุกท่าน รสดีนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ใส่ข้าวคั่วลงไปนะครับ เพื่อหื้อข้นนะครับ แล้วก็มีความหอมนั่นเองนะครับ แล้วก็แต๊วๆๆ นะครับผม นี่ครับ เริ่มจับตั๋วกั๋นเป๋นก้อนแล้วนะครับผม เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เฮาก็เอาไข่ไก่นะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับทุกท่าน จากตี้ดูนะครับ สีสันก็เริ่มสวยงามขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยผักชีลาวนะครับ บ่ากองใส่ผักชีลาวไปนี่ ตึงว่ากลิ่นหอมขนาดครับทุกท่าน เตะจมูกขนาดเลยนะครับ เปิ้นฮ้องว่าจู้มันนะครับ จู้ของมอบปูนาก็คือต้องใส่ผักชีลาวลงไปนะครับทุกท่าน เอาละครับผม ต๋อนนี้ก็ได้ตี้แล้วนะครับผม ก็เถิงเวลาตี้เฮาจะเอาแกงอ่อมปูนาหรือว่ามอบปูนาของเฮานะครับ ขึ้นเสิร์ฟนะครับ อันนี้ฮ้อนๆ เลยนะครับทุกท่าน ดูจากควันนะครับตี้ขึ้นออกมานะครับ เตรียมข้าวฮ้อนๆ ไว้เลยนะครับทุกท่าน สำหรับท่านใดนะครับผมตี้ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลก์กดแชร์นะครับ และอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกั๋นใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ